สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับท่านผู้ใหญ่ธวัชชัยครับเรามาฟังเรื่องราวของ หมอช้างในสมัยโบราณ มีข้อห้ามมีข้อคาลัมยังไงบ้างเอ่ยครับ
จริงๆแล้วการที่ห้ามปราม
ครับ
หรือให้ไม่ให้ผู้หญิงอยู่ทางบ้านปฏิบัติก็คือหนึ่งว่าห้ามตัดผม
ห้ามตัดผม
ห้ามแต่งหน้าห้ามทาเล็บ ห้ามนั่งแคร่เดียวกันห้ามปัดเสื้อผ้าใหม่ แล้วก็ห้ามทักทาย ทุกอย่างเนี่ยห้ามปัดหน้าทุกอย่างเลย นะครับ แต่งเนื้อแต่งตัวทุกอย่างให้อยู่แบบมอมแมมให้อยู่แบบ อาบน้ำธรรมดา นะครับนั่งแคร่เดียวกันก็เหมือนกับมีเรามีกระดานเดียวกันคนมาทักมาถ่ายห้ามไปนั่งด้วย
อืม
อันนี้คือข้อสำคัญห้ามนั่งด้วย
ครับ
เว้นแต่เป็นญาติสนิทถ้าคนอื่นห้ามทัก อันนี้สำคัญ ทำไมต้องห้ามในข้อทั้งหมดนี้ก็คือหนึ่งเพื่อไม่ให้เราเนี่ยนอกใจ บางทีคนรู้ว่าเราเนี่ยแฟนไปคล้องช้าง อาจจะมีคนที่แอบรักแอบชอบ อาจจะมีใจให้คนทางนี้ก็ได้กลับมาทางนู้น ใจเราไม่ถึงกันใจเราเหินห่างให้กับคนทางนี้ใจเราไม่ได้ส่งให้หมอช้างที่ไปคล้องช้างได้มันก็ไม่มีโชคมีลาภ นี่เป็นคติพจน์สอนว่าให้หนึ่งคนรักเดียวใจเดียวก็คือมีคติพจน์ข้อห้ามอย่างนี้ไว้ให้ไว้
ครับ
เพื่อเป็นการรักษา
อืม ครับ
ความรักในครอบครัวให้ยั่งยืน
ครับ
จนกว่าแฟนจะกลับจากป่าก็ถึงจะทำอะไรได้
อืม
นี่คือข้อห้ามง่ายๆคือหนึ่งไม่ให้นอกใจกัน
ครับ ครับ
มันถึงบอกว่าคนที่ไปก็มีโชคคนที่อยู่ก็มีชัยคนที่ไปก็มีโชค
โอ้คนที่อยู่ก็มีชัยคนที่ไปก็มีโชค
ใช่
นี่ครับ
ได้ช้างกลับมาบ้าน
อื
เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ม อืม
นี่คือคติพจน์ของหมอช้างให้เตือนไว้
ครับ
แล้วก็ สุดท้ายจริงๆคือหนึ่งหมอช้างที่ไป
ครับ
ก็ต้องปฏิบัติตาม กำลวงปื๊ดหรือกำลวงใหญ่หรือหมอช้างใหญ่
ครับ
ทำตามทุกอย่างห้ามทักท้วง อันนี้สำคัญ เพราะเราไปถ้าเรา เขาเรียกว่าศิษย์เกินครู
อืม
จะมีปัญหาเข้าป่าว่าเราไปโบราณก็ไม่มีหมอไม่มียา เราต้องอาศัยความสัจจะความเที่ยง อยู่ในป่า
อืม
มีเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองเรา ถ้าเราไม่มีคนเป็นคนที่มีใจสัตย์ซื่อมีปาก ที่ซื่อตรงอ่ะ
อืม
เทวดา อะไรก็จะคุ้มครองเราฉะนั้นให้ปฏิบัติตามหมอใหญ่
ครับ
นี่ก็คือ10ประการต่างๆที่เราได้ใช้ให้คุ้มครองเรา
อ๋อครับ
การที่กองรักกองเรือนได้อยู่แล้วช้างก็จะหมอช้างที่ไปก็จะได้โชคอันยิ่งใหญ่ได้คล้องช้างกลับบ้าน
อืม ครับผม
แม่อยู่บ้านก็มี ความสบายใจก็โอ้พ่อบ้านได้ช้างกลับ
อ๋อ
นี่คือความสุขอันสุดล้น
ครับ
ที่คำเตือนสติให้กับ แม่บ้านที่อยู่ทางบ้านหมอช้างไปก็
อืม
สบายใจ
ครับ
ไม่มีคนนอกใจ
ครับ
ไปช้างมาก็ เหมือนกับคติพจน์ที่เขาบอก ไปเสียนามาสิอย่างนี้แหละมันไม่ได้ คติพจน์แต่ก่อนใช้แล้ว
อืม
ได้แล้วสบายใจ
ครับ
คนอยู่ก็สบายใจ
ครับ
คนไปก็ได้โชคกลับมา
นี่ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับ